เกมนี้ขั้นผู้ใดเอาปากประกบแบงค์ได้เอาเงินไปเลยพร้อมบ่
พร้อม
ไอ้สีนับหนึ่งสองสามสมมุติว่าขั้นแบงค์นี่บ่ได้ไอ้ก็สิลดลงเรื่อยๆเนาะเบิ่งเด้อเอาปากเด้อเอาปากจู้กันเด้อเตรียมตัวหนึ่งสองสาม ตัวพร้อมแล้วไปตั้งใจเด้อฟังดีๆเด้อไอ้ที่บอกหนึ่งสองสามดีๆเด้อเอามาไหมเอาไหมอันนี้บ่ตัวละบ่ตัวละหนึ่งสองเอ้ยเอาแน่นเอาเอาช่วยกันบ่เอาช่วยกันบ่ตั้งใจเด้อหนึ่งสอง มั่นใจไรบ่มั่นใจบ่มั่นใจขึ้นมาสีได้บ่บ่ตัวละเอา เริ่มเอาขึ้นมาได้เอาโอ้ยเอาเต็มตัวเต็มตัวเอาไหมเด้ออันนี้เอาแท้แล้วเด้หนึ่งสองไอ้ยศเลยเด้ ไอ้ยศลงเลยเด้ไอ้ยศปั๊บลงมันต้องไหวเด้เข้าใจบ่มันต้องไหวเข้าใจเด้อเอาเบิ่งเบิ่งหน้ากันไว้อย่าบ่ต้องเบิ่งแบ้งไอ้สินับให้เวลาอยู่นับหนึ่งสองไปอ่านดิ
บ่ได้
บ่ได้แต่นี่ลดเด้อลดลงเด้อมีใบสิบพันบ่วะ
เด้บ่มี
อ่ามีใบสิบพันมีใบสิบพันลดเหลือสิบพันเด้อจากหลายไปหาหน่อยเด้อขั้นโตได้สิบพันโตไปปั่นกันพูละห้าพันเด้โอเคบ่ ใกล้มันต้องใกล้หลายๆเออมันต้องประมาณนี้เออนี่ดิเอาเอาซ่อมบ่สีซ่อมกันบ่
บ่เขาเฮ็ดจังซี่บ่
ซ่อมนะเอาเอาเต็มตัวแล้วหนึ่งสองสาม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมไอ้ไอ้ขอโทษไอ้ลืมปล่อยไอ้ไอ้ตื่นเต้นนะไอ้ตื่นเต้นนะได้บ่ไอ้ตื่นเต้นนะอันนี้ซ่อมเนาะอันนี้ซ่อมเดี๋ยวเอาแท้อันนี้ซ่อมเดี๋ยวเอาแท้ ซ่อมเดี๋ยวเอาแท้
ซ้อมก่อน มาซ้อม
เอาซ่อมเดี๋ยวเอาแท้ เอาซ่อมเด้อเอาซ่อมเด้อ หนึ่งสองสามอันนี้
บ่เอาปากจู
เกือบบ่เอา
ก็บอกว่าอยู่ใกล้ๆเด้เอาใกล้ๆใกล้ๆเพราะว่าสิบพันนี่ขั้นบ่ได้เธอนี่เหลือห้าพันแล้วเด้หนึ่งสองสาม
เออ นะ
เอา เฝ้าอีกแล้วท่านได้ปล่อยอยู่นี่ก็เฝ้าตลอดเลย เอาไหมเอาไหมแท้ปล่อยแท้แล้วนี่ปล่อยแท้แล้วหนึ่งสองสามอันนี้
บ่ได้จักอัน
โอ้เอาไหมเอาให้โอกาสทีนึงหนึ่งสองสามเอาโอ้ย
เอา
มาแต่นี่เหลืออีกห้าพันเนาะลดลงเรื่อยๆดิ
อ๋อเหลือจะหาพันหา
อันนี้ซ่อมบ่
หาร้อยแล้ว
ซ่อมหรือบ่ซ่อม อันนี้ปล่อยแท้เนาะบ่ตัวเด้อปล่อยเลยเด้อเอาแท้เลยดิเอาแท้เลยดิเอาเอาใกล้ๆเด้อมั่นใจบ่ ไอ้นับหนึ่งสองสามเอาอันนี้
ก็เอาหัวลงอย่างเอาหน้าขึ้น
นี่แม่เอาปากครับ ไอ้ที่แม่ ลดเหลือสองพันแล้วเด้เมื่อกี้บ่ได้เด้แม่นบ่เหลือให้เอาไอ้ให้ให้อากาศแก้ตัวมา
หนึ่ง
เงยหน้าขึ้นเพราะว่ากติกาคือต้องปากนับหนึ่งเดี๋ยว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  นับหนึ่งสองสามเอาโอ้ยเนาะ
บ่ได้จักเชื่อดมมุด
ไอ้บ่ได้ตัวเลยดิเนี่ยเอาเอาไหมเอาไหมแต่นี่โอกาสเหลือสองพันละเหลือปั่นกันพูละพันเลยดิเอาแท้เลยเนาะเอามา เอาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้กว่านี้อีกเอาหนึ่งสองสามเอาอันนี้
บ่ได้อีก
ยังไม่ได้เลย
ฉันในปากบ่ได้ว่ะ
<laughs>